สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้พาพี่น้องมาซองทุเรียนครับ <laughs> สวนสิริวัลนะครับ
ครับผม
แปลงของคุณแม่อลิสานิยมวงศ์นะครับเด้อ พิกัดแปลงกับอยู่บ้านศรีอุดมครับพี่น้อง บ้านศรีอุดม ตำบลจานใหญ่ครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อ ที่พามาหาเบิง ตลาดทุเรียนครับปีนี้เป็นยังไง พามาเบิงผลผลิตของ เกษตรกรที่เพิ่นปลูกทุเรียนนะครับเด้อ คนครับเจ้าของแปลง คุณแม่อลิสา คุณแม่อลิสานิยมวงศ์ ครับกำลังเก็บทุเรียนนะครับ <laughs> แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผลผลิตปีนี้เป็นไงครับแม่
ผลผลิตปีนี้ก็คือสิหลายรุ่นแห้งมันอากาศบ่ดีหรือว่าเฮ็ดบ่เก่งก็บ่ฮู้
ครับ คาดว่าสิออกมาหลายรุ่น
ครับผม
โอ
ประมาณ 3รุ่น
้ ที่ได้เก็บประมาณเดือนไหนครับ
เก็บหลายก็น่าสิมิถุนาพุ่นล่ะเดือนสิ้นเดือนนี้ น่าสิบ่ทันหลาย
ครับ สิไปเก็บหลายๆประมาณเดือนมิถุนา
แม่นค่ะ
แต่ว่ารอบแรกนี่สิเก็บเดือนไหนครับ
ก็สิประมาณที่20กว่าพฤษภาเนี่ยละ
โอ้20 กว่านี่บ่ครับ
ครับผมน่าสิได้แต่ว่าบ่หลายนะ
สิได้กินแล้วเด้ ครับ สิได้กินทุเรียนภูเขาไฟแล้วนะแม่เนาะ
ครับผม
20 กว่านี่นะครับพี่น้องเด้อ ทุเรียนภูเขาไฟกันทะลักนะครับ ขึ้นชื่อ นะครับ นี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟรสชาติดีเลยครับ แม่เพิ่นว่าผลผลิตปีนี้บ่ปานใดนะครับเด้อ คิดว่ามันจะเกิดมาจากหยังครับแม่สาเหตุ
น่าสิเป็นอากาศครับ
ครับ
มันร้อนจัดแล้วมันก็หนาวจัดจังซี่นะก็เลยเฮ็ดให้ ต้นไม้นี่ ติดลูกยาก
ครับ ร้อนจัดแล้วก็หนาวจัด
แม่น
โอ้ ปีนี้นี่ผลผลิตบ่ซ้ำปีกายบ่ครับ
บ่ทันอันนั้นอยู่ให้มันรุ่นล่าสุดนี่ให้มันใหญ่ก่อนมันสิจับซ้ำใดจังสิรู้จัก
อ๋อ
ครับ
ให้รุ่น2รุ่น3ขึ้นมาก่อน
แม่นให้มันขึ้นมาก่อน
จังสิฮู้
แม่นจังสิฮู้
ตัวนี้คือว่ารู้ว่าไงเป็นรุ่นแรก
เป็นรุ่นแรก
ครับรุ่นแรกเพิ่นเริ่มจับในเดือนไหนแม่
รุ่นแรกนี่จับ มิ
มกราบ่ครับ
ถุนา ออกดอกกันบ่
ครับ
ออกดอกมกรา
โอ้ออกดอกมกรา
แม่นครับ
เพื่อสิได้เก็บกับประมาณพฤษภา
คุณแล้ว
4 เดือนกว่าที่สั่งครับ
ครับ
4 เดือนกว่าเขาจังสิสุก
แม่นมันจังสิอันนี้แน่นอนนะแก่จัดนะ
โอ้ ครับครับครับ
ครับผม
แม่ปลูกทั้งหมดจักต้นครับเนี่ย
อยู่นี่100 ต้นครับ
100 ต้นจักไรครับ
ครับผม 4อยู่นี่นะ
4 ไร่
ครับผม
ปลูกห่างจักเมตรครับแม่
คำนวณ8บ่
8 คูณ
แม่นบ่
8นะครับเนาะ
8 คูณ 8บางช่องก็
8 คูณ 8 เดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิงอันนี้ทุเรียนต้นเพิ่นจักปีแล้วครับเนี่ย
8 คูณ 7 8 คูณ 8 ต้นนี้9 ปีครับ
9 ปี
9 ปี
โอ้แม่ปลูกมา9 ปีแล้ว
ครับผม
ปลูกมา9 ปีแล้วก็ถือว่า ต้นอยู่นะครับพี่น้อง100 ต้นพอดีพองามนี่ต้นนี้ดกแห้งครับนี่ ต้นนี้ก็9 ปี ต้นนี้เป็นหยังเพิ่นคือดกกว่าหมู่ครับแม่
ต้นนี้ มันได้แดงบ่เขามันบ่สลัดใบนะ
โอ้มาสลัดใบ
แม่นใบมันบ่ร่วง
ครับ
ม่อนนั้นมันใบร่วงมันแตกยอดอ่อนมันก็เลยร่วง
อ๋อ
ครับ
เอาการปลูกทุเรียนนี่ช่วงที่ดูแลยากที่สุดนี่คือช่วงไหนครับ
ช่วงนี้ล่ะช่วงไอ้ที่จะติดลูกไม้นี่ล่ะ
โอ้ช่วงที่เขาจะติดลูกไหม
ที่เขาเอิ้นหางแย่นะ
ครับ
แม่นช่วงนี้ล่ะ
ช่วงเป็นหางแย่
แม่น
ช่วงนี้คือเสี่ยงสุดเลย
ก็เริ่มไปถ้า ให้น้ำหน่อยก็ร่วงให้ร้ายก็ร่วงต้องระวังช่วงนี้ล่ะช่วงวัดใจช่วงสิเอา
ครับ โอ้
หน่วยนี่ล่ะ
ให้น้ำหน่อยเพิ่นก็ดอกเพิ่นก็โลน ให้หลายเพิ่นก็โลน
แม่น ให้หลายก็ร่วงต้องมีจังหวะของเพิ่นนะ
เนี่ยเฮาสิให้จังไดมันจังสิพอดีครับ
เฮาก็เบิ่งดินมันนี่ล่ะ
ครับ
เฮาจับเบิ่งเฮากำหนด คือเฮากำหนดไอ้ หน้าที่นะหยังสิก็แล้วแต่น้ำนะคะน้ำแห้งนะบางคนก็น้ำแห้งคนก็น้ำคอยเนาะ
ครับ
เฮาก็เบิ่งตรงน้ำนี่ล่ะ
อ๋อเบิ่งน้ำแล้วก็เบิ่งใส่ดิน
แม่น
ถ้าดินถ้ามันซุ่มเกินไปนี่เฮาก็
แม่ค่ะมันสูงเกินไปเฮาก็ปรับให้มันคอยลงสินะ
โอ้ บ่ให้ซุ่มจนเกินไปแล้วก็บ่
แต่ว่าถ้าหน่วยใหญ่จังซี่เฮาก็ปล่อยน้ำเต็มที่ได้เลยนี่
ครับ
ให้น้ำหลายๆเลย
โอ้ถ้าใหญ่แนวนี่อัดน้ำได้เลย
ผู้ แม่นผู้มันจังสิเบ่ง
ครับ โอ้ยต้นนี้ดกนะครับ
แต่ก็ยังเฮ็ดบ่เก่งปานใดดอก <laughs> ยังบ่ทันได้ใจปานใด
ต้นนี้หลายสิบเลยนะแม่เนาะ
ทุเรียนน่ะ
ครับ
ต้นนี้บ่แม่นสิ50อยู่บ่
ครับสิ50นี่คือสิเก็บกลางเดือนหน้านี่
ประมาณคิดว่า
มีลูกค้าจองหรือเปล่าครับนี่
ก็มีอยู่ค่ะลูกค้าจองไว้อยู่
<laughs> ลูกค้าไงมีลูกค้าประจำทุกปี
<laughs> ครับผม
จองข้ามปีเลยป่ะแม่
บ่เพิ่นก็โทรมานี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะโทรมาหลายรอบแล้วล่ะว่าทุเรียนแก่ยังสินะ
โอ้ ครับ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 จองแน่
ครับผม
คนที่เขาเคยกินน้ำประจำ
ครับ
เพราะว่าแม่สวนนี่แม่คุณแม่เพิ่นส่งเคอรี่ส่งหยังให้น้ำเนาะแม่เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นส่งนะครับพี่น้องผู้ใดอยากกิน เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยระยองชลบุรีหรือว่าอยู่ทางไกลนะครับ อยากกินทุเรียนก็สามารถติดต่อที่ เพจบ่แม่ Facebook นะแม่เนาะ
<laughs>
เพิ่นมี Facebook สวนสิริวัลนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งครับ สวนสิริวัลนี่ติดต่อเบิ่ง ปีนี้โลเท่าไหร่ครับแม่ครับ
เอาไว้มันฮอดมื้อมันก่อน
โอ้บอกว่าท่านได้
คำนวณยังเหอะแม่นก็ตามตลาดตามราคาหั่นล่ะ
<laughs> ตามตลาดนะครับเนาะ
ครับผม
ไม่ได้ขายลื่นเขาดอก
บ่ได้ขายเลื่อนครับ
ครับมาตรฐาน นี่กัน ตัวนี้เพิ่นคนละรุ่นบ่ครับแม่นี่
แม่นครับคนละรุ่น
โอ้เขาเอาทุเรียนนี่เขาสิออกทั้งหมดจากรุ่นครับ
ถ้าผมถ่ายเฮ็ดคือปีกายมันช่วงเดียวรุ่นเดียวไปเลยมันเฮ็ดบ่ยาก
ครับ
ปีนี้มันเฮ็ดยากมันเป็นหลายรุ่น
อ๋อ
ว่าเห็นบ่รุ่นน้อยๆก็มีนะ
นี่ตัวนี้บ่ครับที่เขาเอิ้นหางเนี่ย
บ่
นี่บ่แม่
แม่น
นี่บ่
แม่นนี่แหละหางแย่
หางเนี่ย
แต่ต้นนี้มันสิมีอันมี3รุ่นในต้นเดียวกันเนี่ย
ต้นนี้ต้นเดียวกันนี่สามรุ่นเลย
<laughs> แม่น
ไปเอาเพิ่นคือออกสามรุ่นครับ
รุ่นแรกนั่นมันบ่ติดมันก็เลยมาเป็นรุ่นนี้กลับมารุ่นนี้อีกเห็นไหม
โอ้ ครับครับ
คนละงาเลยคนละกิ่ง
โอ้พุ่นรุ่นแรกหน่วยใหญ่พุ่นนะแม่เนาะ
แม่นรุ่นแรกมันเป็นรุ่นนั่นติ
โอ้ตัวนี้รุ่นสอง
รุ่นต้นที่แรกแม่รุ่น2รุ่น3อยู่นำกันเลยแปลกบ่
โอ้ต้นเดียวสามรุ่นเลยนะ
<laughs> ต้นเดียว3รุ่นเลย
อู้รุ่นสองนี่สีดกอยู่ได้ไหม
รุ่น2นี่ดก
อันนี้
ถ้าอยู่นั่น
แม่ต้องเด็ดถิ่มอีกบ่หรือเอาเลย
เด็ดเด็ด
ต้องเด็ดบ่ครับ
เด็ดไปแล้วรอบหนึ่งมันหลายกว่านี้นะเห็นปะ
ผมไล่ก็นี่
เด็ดไปแล้วรอบหนึ่งเฮาก็เดี๋ยวถ้าซ่อมอีกตัวหนึ่ง
โอ้ที่เด็ดเพิ่นถิ่มกองอย่างนั้นครับ เอาสมมติว่าแนวนี้จุ่มกันอยู่เป็น10หน่วยจังซี่สิเอาไว้จักหน่วยครับ
นี่บ่
ครับ
จุ่มนี่ก็น่าสิประมาณ2หน่วยแค่นั้นล่ะที่เอาจริงๆแถวนี่น่าสิประมาณ6อยู่ได้
ครับ โอ้งานนี่สิเอาไว้6 หน่วย
แม่ งานนี่จะไป6หน่วย มันก็งาใหญ่น่าจะเอาไว้ได้
ประมาณ20หน่วยนี่สิเอาไว้แค่6หน่วย
แม่
เอาวิธีการเลือกแม่สิเลือกใดมันเอาหน่วยใดไว้
เอาหน่วยที่มันตรงๆเอาไว้หน่วยที่ตรงๆงามๆจังซี่นะ หน่วยที่มันจังซี่เฮาก็เด็ดทิ้งเลยก็ได้นี่
อ๋อ ครับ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 
จังซี่เฮาก็เด็ดทิ้ง เฮาก็ต้องเลือกให้เวลาเขานำจังซี่นะเฮา บ่ทันเซียนพอปานใดเฮาต้อง
ครับครับ
เลือกไว้ก่อน
อ๋อเบิ่งว่า
แต่ง 3รอบจังพอเอา
ต้นนี้ควรเขาสิตรงมากสิเนาะครับเนาะ
เฮาเบิ่งตรงนี้เบิ่งผู้
โอ้เบิ่งผู้ป่ะ
แม่นเบิ่งลูกมันตรงแล้วมันสิ ได้ผู้งามเวลาเขาใหญ่มา
โอ้ผมเข้าใจแล้ว
บ่แม่นว่าตรงนี้เบิ่งตรงนี้
ครับครับเบิ่งหน่วยเพิ่น
แม่นเบิ่งหน่วยงาม
เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นหน่วยเพิ่นก็สิตรงผู้ก็สิงาม
แม่นผู้ก็สิงามตัวใดบิดๆเฮาก็สลัดทิ้ง
ครับ โอ้ในขณะเดียวกันนี่อย่างหน่วยนี่มันสิบิดบิดเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันสิบิดบิดมันสิ
เฮาก็เด็ดทิ้งเลยก็ได้นะเพราะว่าเฮาสิเอาแค่2อยู่แล้ว
ครับครับ นี่หน่วยนี่ก็ถือว่างามอยู่นะครับเนาะ
เฮาก็เลือกเอาหน่วยที่มันงามสุด
ตรงสมบูรณ์โอ้นี่วิธีเลือกนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งงานำงาใหญ่เขาก็สามารถไว้หลาย
แม่นงาใหญ่เฮาก็สามารถไว้ได้
โอ้ เอาแม่ครับก่อนที่เพิ่นสิติดลูกติดดอกนี่ มีวิธีการบำรุงเพิ่นจั่งใดครับ
แล้วเราก็เตรียมสะสมอาหารมาแต่พุ่นละ
ครับ
เวลาตัดหน่วยแล้วนะ เราก็ หดให้น้ำอิหยังปกตินี่ล่ะ
สมมติว่า เก็บผลผลิตฤดูกาลนี้หมด ก็เริ่มเตรียมสารอาหารเลย
แม่ แม่
โอ้บ่มีการพักการเพิกบ่ครับ
ก็ให้ไป พักอยู่ช่วงนึงนั่นล่ะก็คือทำความสะอาดอิหยังล้างต้นล้างหยังจั่งซี้นะ
ครับ
เราจั่งค่อยมาใส่824จั่งซี้นะสะสมอาหาร จ้ะ
ก็คือเก็บผลผลิตแล้วเราก็มาล้างต้น
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดครับ ฉีดน้ำเลยบ่แม่
บ่ก็มีพวกยาพวกหยังนั่นล่ะ
ครับ โอ้
จ้ะ
มาทำความสะอาดต้นเขา
แม่น
เพราะว่าเขาอาจสิมีเชื้อรามีหยังข้าง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับผม
บ้านนี้ก็ใส่ปุ๋ยเลยบ่ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยก็บ่แม่นถึงกับปุ๋ยสะสมอาหารบำรุงนะบำรุงเตรียมต้นไว้นะ
ครับ ครับ ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยขี้งัว
ปุ๋ยขี้งัวก็มีปุ๋ยเม็ดก็มีอินทรีย์กับไอ้เคมีล่ะผสมกัน
ครับ โอ้อินทรีย์เคมีรวมกัน
ครับผม
ให้เพิ่นสะสมตั้งแต่พุ่นเป็นต้นมา
แม่น
อ๋อ สิเก็บเมื่อเดือนไหนครับเนี่ย
บ่แม่นสิฮอดสิงหาหั่นบ่ลูก
สิงหา
คิดว่าสิงหาม่อนจั่งสิออกได้
เก็บเมื่อประมาณก็สิเกือบ
<laughs>
หน้าฝนแล้วนะครับเนาะเก็บเมื่อหน้าฝน
คิดว่าสิงหาพุ่นน่ะ
อ๋อ
เด้อมิถุนาก
เก็บเมื่อหน้าฝนก็ทำความสะอาดต้น
รกฎา มิถุนากรกฎา
บ้านนี้ก็เริ่มใส่ปุ๋ยให้
สิงหา แม่น
อาหารเพิ่น
ใส่ปุ๋ย
ใส่ทุกเดือนบ่ครับ
ทุกเดือนบ่
ครับ
ครับ
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาใช่ไหม
แม่น
ใส่ทุกเดือนบ่ครับ อ๋อ ก็คือใส่อินทรีย์เคมีรวมกันใส่ทุกเดือนเลย
แม่นครับ ใส่ทุกเดือน ก็บำรุงไว้จั่งซี้นะ
ครับบำรุงไว้ถึงเพิ่นสิบ่ทันเป็นเฮาแต่เฮาก็ยังให้อาหารเพิ่นอยู่
ครับ เลี้ยงต้นเพิ่นไว้
โอ้ ครับครับเลี้ยงต้นไว้ ตัวนี้ก็สิติดก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
มันเฮ็ดยากมันก็เลยเป็นแบบนี้
ปีนี้ถือว่าเฮ็ดยากแม่นบ่ครับนี่
ครับผมเฮ็ดยากแรง
โอ
บ่คือคุปีคุปีมันง่าย
้ ปีกายได้ผลผลิตหลายปานใดแม่
ปีกายนี่ได้7 ตันกว่าๆครับ
7 ตัน
ครับผม
ครับ7 ตันกว่าๆโลละจักบาทครับ
180 100แล้วแต่เกรดนะสูงสุดน่ะขายแค่170
ครับ
180แล้วก็มา150คือรวมๆนะเกรดมันนะ
โอ้
ถ้างามๆก็108 107
ครับครับครับ
ถ้าหน่วยบ่
ตันหนึ่งก็แสนกว่านี่ครับ
ครับผม
180,000 ปาดบดโอ้บ่น้อยนะครับเนี่ย ปีว่าหันในเบ็ดเสร็จก็สิได้เงินเป็นล้านนี่ไหม
ครับผม
ปาด4 ไร่นี่บ่ครับ
ครับ
ทุเรียน4 ไร่นะครับ พี่น้องเลย <laughs> ทุเรียน4 ไร่โอ้พอปลูกได้หน่อยเนาะ
พอปลูกแต่ว่ามันก็ ดูแลยากคักคือกันครับ
ครับ
สมกับที่เฮ็ดนั่นล่ะ
โอ้ โอ้อันนี้ก็งามอยู่นะครับเนี่ย รุ่นนี้บ่ครับแม่สิตัดเดือน
นั่นละรุ่นนี้ละ
หน้า กลางเดือนเนาะครับเนาะ
กลางเดือน
กลางเดือนนะครับเด้อ อีกประมาณ
ผลละ 20 มื้อผลละ
2 อาทิตย์ โอ้อีกประมาณ20 มื้อ
20 มื้อผลละไปแปรไปทั้งสิ้นเดือนผลละหลาย
ครับ ไปครับรถผ่านมาทางนี้
เพราะว่าต้องเอาแก่จัดเลยนะ
บ่ต้องเอาแก่จัดเลย
ม่อนเนี่ยครับผม
ครับ
บ่ได้ฟ้าวนะม่อน
บ่มีการตัดทุเรียนอ่อนไปว่างขาย
บ่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเสียลูกค้าแน่เนาะ
<laughs>
ต้นนี้ถือว่าหลายอยู่นะครับพี่น้องผมครับเป็นพวง นี่ ต่ำๆนี่ก็ติดดินนี่ก็มีนะครับพี่น้องนี่นะ ทุเรียนอายุ9ปีนะครับ โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหลายครับเฮ็ด4ไร่นี่ ถ้าปลูกมันนี่บ่ได้หลายปานนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ได้หรอกเฮ็ดปลูกมัน
ปลูกทุเรียน 4ไร่ ได้เงินล้านแล้วนะครับ บานค่าใช้จ่ายเพิ่นนี่หลายบ่ครับแม่ในการดูแลเพิ่นแต่ละปี
ก็หลายเติบอยู่ค่ะ
ครับประมาณจักแสนเอา
อยู่นี่นะประมาณ200,000นี่แล้วปีนี้แต่ปีกายนี่บ่ได้เบิดหลายปีกายนี่เบิดบ่พอแสน
แค่นั้นเองครับ โอ้
<laughs> ปีกายนี่เฮ็ดง่ายอีหลี
เนี่ยแสดงว่าจังไหนก็เหลือเน็ตๆก็เป็นล้านอยู่ที่ครับนี่
ปีกายนี่เฮ็ดง่ายแต่ว่าปีนี้เฮ็ดยาก
โอ้ โอ้คือ
เห็นบ่คือมาเบิ่งปีกายนี่หน่วยมันสิดกเสมอไปเบิด
เนาะครับเนาะ
แม่น
พี่กายหน่วยสิหลายกว่านี้นะครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งอยู่ปีกายก็ได้สวนนี่ปีนี้ก็ บ่ปานใดครับ
บ่ปานใด
ถือว่าฮอดครึ่งหนึ่งของปีกายบ่แม่นี่
นี่ล่ะถ้าเบิ่งรุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้ตอบ โจทย์ได้ก็โอเคคือกัน
ครับรุ่น2นี่
รุ่นสองนี่
รุ่นนี้เพิ่นสิย้ายประมาณเดือนไหนครับ
รุ่น นี้
อีก2เดือนบ่ครับ
ง่ายเห็นบ่
ครับ
คิดว่าน่าสิ
พฤษภามิถุนาประมาณกรกฎาได้ไหมเนาะ
มิถุนา ประมาณกรกฎาคม
ประมาณกรกฎาเด้อครับเด้อ
เนี่ยรุ่นนี้ถ้ามันติด
โอ้โห
ถ้าอยู่นี่คือหลายนะ
อาด อู้
ดอกอีหลีได้นี่ต้นนี้เด็ดออกไปสองรอบแล้ว
แม่นบ่ครับ
ยังสิขึ้นแต่งอีกอยู่มัน
โอ้ย
ตัวหลายก็หลายเกินตัวบ่มีก็บ่มีจังซี่นะ
ครับโอ
ต้นม่อนนี่ดก้คักนี่ เด็ดเป็นกองๆอยู่เหมือนนะ
ตัวร้ายก็ร้ายครับ
ตัวหลายก็หลายคักเอาไปต่อหม่องเพิ่นว่าหม่องบ่มีเพิ่นนะ
แม่ก็ปิดจากนี้ก็ไปต่อไปผมเดียว
<laughs>
เอาไปเสียบไปหัน
เอาไปเสียไปต้นที่บ่มีนะเนาะ
ครับโอ้บักหลายนะครับพี่น้องต้นนี้ดกแห้ง ทั้งที่การดูแลหยังก็คือการเหมือน
คือกันครับ
โอ้
คือกัน
ดูแลคือการใส่ปุ๋ยใส่อหยังประมาณปริมาณซ้ำๆกัน
ตามกันครับ
แต่เพิ่นก็ติดต้นน้อยต้นหลาย
บ่ต้นม่อนนี่มันถือช่วงมันว่าได้เป็นโรคเป็นหยังนะต้นนั้นไล่แดงเข่าฉีดยาบ่ทันมันสลัดใบมันก็ร่วง
อาจ ครับ ปัญหาสำคัญเพิ่นนี่มีอีหยังแน่แม่ไล่แดงกับหยัง
ทุกอย่างนั่นล่ะ
ครับ
ถ้าต้องดูแลให้ทันท่วงที
โอ้
ทุกอย่าง
ไล่แดงนี่มานี่เพิ่นสิเฮ็ดให้มันเป็นไดครับ ใบมันโลนบ่ครับ
มันสิไม่กินใบละใบมันสิร่วงสินะมันก็สิถอดยอดใหม่บัดมันก็สิเฮ็ดให้ลูกมันหลุด
ครับ โอ
บ่อยู่
้ กินใบละใบมันก็สิไหม้ก่อนบ่ครับ ใบก็สิหล่นเลย
แม่นใบสิหล่นนี่แบบนี้
โอ้มันสิไหม้เพียงสั่นเลยนะครับพี่น้องนะหล่น
ใหม่
พอหล่นก็แตก
หล่นบานนี่ก็สิแตกใบใหม่สินะ
ครับ
แตกใบใหม่เฮ็ดให้ทุเรียนเขาเอิ้นแตกยอดใหม่
หน่วยก็สิหล่นเลย
ทุเรียนมันก็สิหล่น
เพราะฉะนั้นคือช่วงที่เขาอันเป็นดอกนี่ห้ามให้เขาแตกยอดไหม
บ่
บ่ครับ
ช่วงที่เป็นหน่วยนี่แหละหน่วยใหญ่นี่ช่วงเป็นหน่วยตอนนั้นบ่เป็นหยัง
โอ้ช่วงเป็นหน่วย อ๋อ
ตอนนั้นที่มันเป็น
ตัวนี้
ดอกเป็นหยังนั้นบ่เป็นหยัง
โคตร โอ้สิประมาณ100กว่านะแม่เนาะ100 200ได้นี่ครับเนาะ
ตอนเด็ดมันสิหา600พุ่นแม่นเบิดเด้อนี่
โอ้แม่นบ่ครับ
หลายเกินมันหลายเกินก็ต้องได้เอาออกคือเก่า
ตอนเด็ดทีมนี่หา600 เพิ่น
แต่ว่า เขาเฮ็ดบักงอซ้อแต่เขาสิเฮ็ดบักทุเรียนซ้อบ่
<laughs> เฮ็ดเป็นสอเป็นสอเลย
แต่มันเป็นได้เนาะมันต้องเป็นบ่ได้ทุเรียนนะ
ครับ เวลาขายเป็นสอเลยมัดจุ่มกันเลย
คือจังสิตีก็ต้องเด็ดออก
โอ
ด้วยนี่ก็สิ
้
เอาจริงๆก็สิประมาณ6หน่วย
เอาอันนี้คือมั่นใจว่าเขาติดหรือเปล่าครับนี่
งาน
หรือเขามีแนวโน้มว่าที่มีสิทธิ์หล่นอีกบ่ครับ
คันบ่ให้ยอดออกก็คือบ่ติดโอ้ก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาบ่หล่น
โอ้บ่หล่นแล้ว
ขอแต่บ่ให้ยอดออก
โอ้ บ่ให้ยอดแตก
บ่ให้ยอดยาวออกเลยนะเฮาให้เริ่มให้ ปุ๋ยที่เร่งคันมันออกก็เร่งให้มันแก่จังซี่นะ
ครับครับครับ
ฉีดเร่งให้เป็นแก่
เฮ็ดจังไดจังสิยอดเพิ่นจังสิบ่แตกครับ
ก็ต้องแตก
โอ้บ่ครับ
ก็ต้องให้น้ำเยอะก็ต้องแตกเพราะว่าหน่วยใหญ่ก็ต้องให้น้ำเยอะคันบ่ให้น้ำเยอะมันก็สิบ่อันนี้บ่ใหญ่นะ
โอ้โอ
เฮาก็ต้องเพิ่มน้ำ
้ เขาก็สิไปสร้างอันหน่วยสร้างเนื้อเขาบ่ได้
แม่น สร้างหน่วยสร้างหยังบ่ได้ ก็จำเป็นต้องให้คือเก่า
โอ้น่าสนใจอยู่นะครับพี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็ปลูก ตอนนี้ถือว่าปลูกได้หลายพื้นที่แล้วเนาะ
บ่เขาจะปลูกหลายเอายางออกปลูกกันแซว
ครับ เบิ่งใน YouTube ก็เห็นปลูกไปแถบทุกจังหวัดแล้วเด้อครับภาคอีสานก็ได้
แม่น
ยโสธรหนองคายชัยภูมิ ทั้งนครพนม นะครับ แถวอุบลนี่บ่ต้องห่วงครับหลายแห่งอุบลศรีเกษนี่อันดับหนึ่งเลยนะ โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์มีหมดนะครับภาคอีสานดินทรายก็ปลูกได้แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น ปลูกได้ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาได้เบิดนั่นล่ะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะครับได้เกษตรกรพี่น้องเฮาเก่งแล้วแต่ว่าแถวนี้เพิ่นดีต้องชื่นชมเพิ่นกำลังพากันตัดหญ้าอยู่ครับนี่บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ นี่สวนนี้เพิ่นก็ตัดหญ้าวุ่นวันวุ่นวันอยู่
ตัดหญ้า
อีกสวนทั้งข้างทั้งพุ่นเพิ่นก็กำลังตัดหญ้าอยู่
ก็ตัดหญ้าคือกัน
เขาทาอยู่เนาะแม่เนาะ
ครับผม
บ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าเลย ปีนึงนี่แม่ใส่ปุ๋ยเหมือนประมาณจักสอบเนี่ยครับเอา
ใส่เบิดประมาณจักสอบ
ครับ ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมี
ครับ
30เนี่ย
โอ้ประมาณ30
30กว่า
โอ้ก็สิเฉลี่ยกันนะครับเนาะ
เฉลี่ยกันค่ะ
นับจากที่ว่าอันเริ่มบำรุงเพิ่นเดือนสิงหาเป็นต้นไป
แม่นตลอดทั้งปีนั่นแหละบ่ใส่หลายแห้งดอกเฮาก็มี
ครับครับ
ปุ๋ยน้ำฉีดหน่วยมันนำจังซี่นะ
โอ้ใส่ฮอร์โมนพวกปุ๋ยน้ำ
ใส่พวกฮอร์โมนพวกอันนี้
ซอยเพิ่นน้ำ
ซอยเพิ่นนำฉีดใส่หน่วย
ว่าไงเราก็ต้องดูแลเพิ่นให้ดีที่สุด
แม่นครับ
ครับบำรุงไป
ก็ดูแลบ่ดีนะจังมันเป็นแบบนี้ <laughs>
<laughs>
พอมีเวลาหายปานใด
ปีนี้ถือว่าบ่ดูแลบ่ดีบ่แม่นี่
ดูแลดีมันเฮ็ดยากปีนี้มันเป็นจังหวะของมันจังไดดอก
โอ้ย
คือปีกายนี่มันบ่ได้ยาก
ครับแต่อ่อนซ้อนครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่อากาศมันหนาวนะครับเนาะ
บ่ปีผ่านมามันพอดีไง
บ่ครับ
มันบ่หนาวแฮงมันบ่ร้อนแฮงมันมักอากาศกลางๆนะ
โอ้มาอากาศกลางๆ หนาวแห้งก็บ่ได้
หนาวแฮงก็บ่ได้บ่ติด
ครับ ร้อนแห้งก็บ่ดี
ร้อนแฮงก็บ่ดี
อันนี้ดก
ช่วงหน่วยน้อยๆนั่นเพิ่นเป็นร้อนแฮงๆแต่ละช่วงบางเดือนอีหยังเมื่อกี้
ครับ
เดือนมีนา
นี่ พวกนี้แม่ก็ต้องย่างเด็ดออกเรื่อยๆดีครับนี่
แม่น
โอ
ก็เอาอ้อกค่อยเอาออกไปนำบ่เอาออกทีเดียวพอ
นี่หน่วยนี่เอาไว้แน่นอนผมหูอยู่นี่เนี่ย
หน่วยนี้เอาไว้
<laughs> โอ้มาเป็นเศร้าสวนทุเรียนได้แล้วนี่
เป็นได้แล้วจ้ะ
หน่วยนี่บ่เอาได้ไหมเนาะ บ่เอานะครับนี่นะ
บ่เอา
มันสีงอๆบ่งามครับหน่วยนี้
มันงอๆเพื่อไว้ซื่อๆ
ผู้งาม หน่วยนี้ก็งามนะแม่เนาะ
แม่น
ครับ โอ้ อู้นี่ทั้งนี้แห้งงามครับนี่ที่หน่วยงามๆนะครับพี่น้อง เอาใครสนใจก็ทา มาแวะนะครับเด้อ ประมาณ20พฤษภา
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับเด้อ แล้วสวนแม่เพิ่นอยู่ติดทางดำเลยนะครับพี่น้องเด้อถนนเส้น24นี่นะครับ สวนสิริวัลนะครับ บ้านศรีอุดม ตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากสีมีทุเรียนกับ เงาะก็พอได้กินนี่เนาะแม่เนาะ
เงาะพอได้ชิมอยู่ดอก <laughs> แต่บ่ดก
เงาะ ครับเงาะก็พอได้กินอยู่ปีนี้ก็เงาะก็สิบ่หลายปานใดคือกัน
แม่นครับเงาะบ่หลาย
เฮ็ดยาก ครับ ผลครับก็ถือว่าเขาทายอยู่ครับพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะถ้าแม่นรุ่นนี้ อยู่ก็โอเคแล้วถือว่าหลาย
ครับ ถ้าฟังรุ่นสอง
<laughs> แต่ฟังรุ่นสอง
<laughs> เอารุ่นแรกนี่แค่ออเดิร์ฟซื้อๆแหมแค่ออเดิร์ฟซื้อๆครับ
รุ่นเล็กๆค่ะ
ขายเลนๆขายเลนๆ รุ่นสองมานี่ละถ้าเบิ้งโลด <laughs> ปลูก100ต้นแม่ปลูกช่วงแรกๆมีตายบ่ครับ
ก็มีคือกันลูกก็ซ่อมแซมเอามี
ผมมีตายอยู่ ตายก็ปลูกใหม่
ได้ก็ปลูกใหม่
นี่ครับ ก็ยังเป็นอยู่นะครับเด้อ ตัวนี้ก็มีการ ปลูกขึ้นไหมบ่แม่มองนี้หรือจังไดครับ
ครับ
โอ้ว่าสิปลูกเสริมเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
ไอ้คือมันติดที่เอาเงาะออกนะ
หัวเสียวงอออก
สิบ่ให้มีเงาะ
ครับครับเตรียมไว้เตรียมไว้ อ่ะเบอร์โทรเบอร์ยังไหมอ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ย
087
ครับ
253
ครับ
8675
ครับ ใครอยากได้ลองโทรมาสอบถามเบิ่งเพิ่นส่งอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เอาโอเควันนี้ขอบคุณครับแม่ครับ
ครับผม
ครับครับ ขอบคุณคุณแม่มาริสา
อาลิสา
คุณแม่อาริสานะครับเด้อ ที่พาเยี่ยมชมแปลงทุเรียนครับแปลงแรกที่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้เฮ็ดอีกสวนหนึ่งเหรอครับ ครับครับจักไรอยู่หันครับ โอ้4 ไร่กัน โอ้พี่กายนี่บ่ครับขายสองสวนบ่ร่วมกัน สวน โอ้พ่อก็สิเอาปีนี้ พี่กายเฉพาะสวนนี่สวนเดียว เงินล้านนะครับพี่น้องเด้อแค่4 ไร่ ครับครับ เอาลูกปีแรก สวนนั้นอายุจักปีครับแม่6 ปีเพิ่นเริ่มเอาลูก6 ปีครับครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเด้อ คลิปนี้ก็เบิ่งสวนนี้ก่อนนี่เบิ่งเงาะเพิ่นครับ เงาะก็พอได้กิน ของดีเมืองศรีสะเกษครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ